ดีจังเลยครับ รู้สึกว่าเป็นการไม่เอาเปรียบสังคมดีครับ ผมประทับใจคุณมากเลยครับแต่ผมยัง
ใช่ครับ ขออนุญาตจับมือนิดนึงได้ไหม
ไม่ได้ครับ อย่าแตะต้องตัวผมครับ
โชคดีนะครับว่าผมเรียนเต้นมา โชคดีนะครับ
คลิปนี้เราจะให้เทพลีลามาตอบคำถามสัมภาษณ์งานกัน
ครับ
โดยคนที่จะมาสัมภาษณ์พวกเราก็คือพี่บีนะคะ HR ตัวจริงจากเพจ
ตัวจริง
HR The Next Gen แล้วก็ Q Gen Consultant
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเราจะพูดคุยแล้วก็สัมภาษณ์กันในเรื่องของทัศนคติในการทำงานนะครับ ว่าทัศนคติดีแค่ไหนนะครับตำแหน่ง CEO นะครับจะเป็นของพี่เหว่งหรือไม่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
ใส่สูทแบบนี้
<laughs> ผิดตั้งแต่แต่งตัวมาแล้วครับ
วันนี้ผมไม่ตลกนะครับ
ครับไม่ตลกไหมครับ
ผมจะตั้งใจสัมภาษณ์
ผมจะตั้งใจอย่างเต็มที่ครับ
CEO ต้องพูดภาษาอังกฤษไหม
It's you can't, it's okay.
Oh, but I cannot.
Okay, because
Sorry, sorry.
for this position I cannot accept your sorry.
Please, please, please speak Thai.
<laughs>
Sorry.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาทำอะไรครับ
มาสมัครงานครับชื่อเติ๊ดครับภูธีรพัฒน์อ่องศรีครับ
ครับ
อายุ34ปีครับ
ครับ
สวัสดีครับ คุณบี
สวัสดีครับ
ผมภูสนัทนะครับ การุวงศ์วัฒน์หรือว่าจะเรียกผมว่าเหว่งก็ได้นะครับ
ผมธาราฤทธิ์บุญสลับครับ ชื่อเล่นชื่อโตครับ
ครับ
ต้องแนะนำต่อแล้วครับ
คือว่านะครับผมรู้จักคุณแค่นี้เนี่ยมันไม่พอครับ คุณต้องแนะนำตัวให้ผมพอจะรู้จักคุณมากพอที่จะบอกได้ว่าคุณเองนะครับ อยากจะมาทำงานกับผมมากน้อยแค่ไหนนะครับ มีอะไรที่อยากจะให้พี่รู้จักโต้มากกว่านี้ไหมครับ
โห <laughs> ผมเป็นลูกคนโตครับ เรียนจบคณะไอทีมาเทคโนโลยีสารสนเทศครับ
ผมจบปริญญาตรีครับ
ครับ
จบสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์ถึงผมจะไม่ได้ทำอาชีพนี้แล้วแต่ผมมั่นใจนะครับว่าผมเป็นได้
ครับ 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 ครับ
คณะนี้จะเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมเป็นส่วนใหญ่ครับผม เขียนโปรแกรมหรือจะเป็นพวก Network Security ก็คือพวกอินเทอร์เน็ตที่เราใช้กันประมาณนี้ครับ
ครับ
แต่ก็พลิกสายมาเป็น Editor ครับ
คุณอยากมาทำงานในตำแหน่งอะไรครับ ที่บริษัทนี้ครับ
ผมอยากมาทำเป็น เจ้าของครับ
งั้นบอก
เอ๊ะผมเหนือคุณบีด้วยป่ะครับ CEO
เหนือผมอยู่แล้วครับ แต่ตอนนี้ผมเหนือคุณอยู่ครับ คุณค่อยข่มผมทีหลังได้ครับ
Sorry, sorry, ผมไม่ได้ตั้งใจจะขิงผมแค่ขออนุญาตถามนะครับ Sometimes I have a one question for you.
อ๋อครับ ได้ครับ Thai only please
Oh, sorry, sorry.
โอเค ช่วยบอกให้ผมรู้จักคุณให้มากพอหน่อยครับ ว่าถ้าคุณจะมาสมัครงานในตำแหน่ง CEO คุณมีอะไรมาขายให้ผมครับ
ผมมีหน้าตา <laughs> ตะกี้พี่บีก็บอกว่าหน้าตามีผลนะครับ
ปกติผมจะมองที่ vision ของบริษัทก่อนว่าบริษัทนี้จะไปในแนวทางไหนผมผ่านงานกับคนมาเป็นจำนวนเยอะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นผมเนี่ยผมไม่ได้พูดอะไรเยอะ ผมขอรับตำแหน่งนี้เลยครับ
เร็วไปครับ ผมต้องรู้จักคุณมากกว่านี้ครับ
ผมมีความเป็นผู้นำครับพี่บีครับผมมีความขยันขันแข็งครับ
ครับ แข็งบ่อยไหมครับ
หลังๆไม่ค่อย
ขันอย่างเดียวนะครับ
ผมมีความขยันขันแข็งเวลาทำอะไรเนี่ยผมจะทำให้บรรลุถึงเป้าหมายให้ได้ครับ
ครับ
นี่คือตัวของ ภูธีรพัฒน์ครับ
ครับคิดเองเออเองหรือเปล่าครับที่บอกว่าเป็นคนแบบมุ่งมั่นอะไรอย่างเงี้ยครับใครเขาบอกคุณเนี่ยครับ
เราก็ HR ดุจังเลยครับ จากประวัติการทำงานของผมเองจากประสบการณ์ของผมครับ
ครับ
ผม มีลูก2คนครับ
ครับ
คุณบีมันผมมั่นใจว่าผมเนี่ยดูแลได้ตั้งแต่แม้กระทั่งเด็กเล็กๆจนมาถึงเด็กโตๆ
ครับ ครับ
ผมคิดว่าผมดูแลได้ความสามารถของผมนั้นผมขอรับตำแหน่งนี้เลยครับ
ครับ ครับ ได้ครับคุณมั่นใจครับแต่ผมยังไม่มั่นใจในตัวคุณครับ
คุณบี สอบถามผมเพิ่มเติมได้ครับต้องการมุมมองจากทางไหนของผม
ได้ครับผมมีคำถามนะครับคำถามแรกที่อยากรู้ว่าในตำแหน่งงาน Editor เนี่ยนะอะไรคือ5เรื่องสำคัญที่คนทำงาน Editor ต้องมี5เรื่องสำคัญที่ Editor ต้องมีไล่มาทีละตัวเลยครับ
ผมขอเปลี่ยนเป็นครีเอทีฟแทนได้ไหม
<laughs> งั้นเราเปลี่ยนตำแหน่งกันเลยครับเป็น Creative เนี่ยขอ5เรื่องขอลดตำแหน่งนะครับ
มีอะไรบ้างวะ อย่างแรกน่าจะเป็นสมาธิในการทำงานครับ
มีสมาธิในการทำงาน
สมาธิครับผม
หนึ่งนะครับจะต้องมี vision ที่นำพาองค์กรนี้ไปสู่เป้าหมายทั้งปัจจุบันและอนาคตได้
ครับ ครับ ครับ
ต้องมี มนุษยสัมพันธ์ที่ดีครับ
ครับ
เพราะว่าหน้าที่นี้คงต้องติดต่อกับหลายฝ่ายครับข้อ2นะครับก็มีความคิดสร้างสรรค์ครับเพราะว่าเป็นงานหลักอยู่แล้ว
2
มีความคิดสร้างสรรค์ครับ
ความคิดสร้างสรรค์นะครับ
มีความคิดสร้างสรรค์ความชำนาญในการใช้โปรแกรม
ความชำนาญในการใช้โปรแกรม
ครับผมในการใช้โปรแกรมแล้วก็ประสบการณ์ที่เคยทำงานด้านนี้มา
ข้อที่3นะครับเป็นคนตรงต่อเวลาครับเพราะว่างานเนี่ยมันจะมี
ครับ
deadline ที่เราต้องทำให้ทันครับ
ครับ
2นะครับจะต้องพัฒนาองค์กร
ครับ
แบบยั่งยืน3นะครับจะต้องเข้าใจวัฒนธรรมองค์กรที่มีอยู่และพร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขให้ไปสู่วัฒนธรรมองค์กรที่ดีขึ้นในโลกของอนาคต
ครับ ครับ
ดีคอที่เท่าไหร่แล้วนะครับ
ข้อที่3เองครับเหลืออีก2ข้อครับ คิดให้ออกสิครับ
ฝ้าย
<laughs> มนุษยสัมพันธ์ดีไปแล้วนะครับ
ปกติผมรับแล้วนะครับ <laughs> ปกติเฮ้ยครบแล้วเหรอ3ข้อเอ้ยกูรับ
ต้องมีอะไรอีก
<laughs> มนุษยสัมพันธ์ที่ดีไงครับ
ก็อย่างอื่นนอกเหนือจากมนุษยสัมพันธ์ครับมีการสื่อสาร
การสื่อสารครับการสื่อสารนี่สำคัญมากครับเพราะเราต้องคอย present งานตลอด
ครับ ถูกต้องครับ
นะครับในฐานะครีเอทีฟเนี่ย
การสื่อสารการนำเสนอ
การนำเสนอครับเป็น
ครับ
communication skill
ครับ
ข้อที่4นะครับ
ครับ
จะต้องมีคุณธรรมที่จะอยู่ร่วมกันในองค์กรและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนอื่นด้วย
ครับ
นะครับและข้อสุดท้าย
ครับ
จะต้องเข้าใจและพร้อมพัฒนาบุคคลในองค์กรให้เติบโตไปกับบริษัทของเราครับคุณบี
แล้วก็
แล้วสุดท้ายครับ
เรื่องของการควบคุมอารมณ์ตัวเองมั้งเวลาเจองานยากๆหมายถึงแบบงานที่มันจะต้องใช้เวลาในการตัดอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อควบคุมอารมณ์ตัวเอง
ข้อที่5 นะครับ
ลองข้อที่5 ดูครับ
skill ด้านภาษาครับ
ภาษาใช่ไหมครับ skill ด้านภาษา
จริงๆ ต้องมีจริง
ต้องมีครับ So after that I will interview you in English, is okay?
อะไรนะครับ
<laughs> ลองทวนสิครับ5ข้อมีอะไรบ้างครับ
เริ่มที่คุณบีก่อน ผมพูดได้ครั้งเดียวครับคุณบี
<laughs> ผมทวนให้แล้วกันนะครับข้อที่1
ครับผม
ใจเหมือนกันนะครับ
คุณสรุปได้ดีมากนะครับ
<laughs> แล้วก็สุดท้ายนะครับคือเข้าใจคนและพัฒนาคน
ครับ ครับผมรับคุณเป็น CEO เลย
จริงๆมันมีเรื่องอื่นๆอีกอย่างเช่นการทำงานเป็นทีมการดูแลลูกน้องลูกทีมทั้งหลายเนี่ยก็จะเป็นข้อที่มันจำเป็นสำหรับงานครีเอทีฟด้วยเหมือนกัน
ผมมาสมัครเป็น junior เค
junior ใช่ไหมครับคุณค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับ คำถามถัดไปดีกว่า
ครับ
ใน5ข้อนี้โตคิดว่าอะไรคือจุดแข็งที่สุดของโตเลยเด่นที่สุดเลยนะเทียบแค่5ตัวนี้นะอะไรที่แบบ
น่าจะความอดทนครับ
ความอดทน
ใช่เพราะว่าผมเป็นคนตัดงานไม่เก่งแต่ว่าอยู่กับมันได้
ผมคิดว่าคุณธรรม
ครับ ครับ
เพราะว่าคุณธรรมเนี่ยมันทำให้องค์กรมีความสุขและพัฒนาได้คือคุณธรรมเนี่ยถ้าเรา balance ดีๆหรือจัดการดีๆเนี่ย
ครับ
ผมว่าจะเป็นองค์กรที่น่าอยู่แล้วคือเราไม่ต้องรบกันเองเรารบกับแค่สภาพเศรษฐกิจเราก็แย่แล้ว
ครับ โอเค
นะครับ
The best น่าจะเป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ครับ
ความคิดสร้างสรรค์ใช่ไหมครับการที่บอกว่าคุณเหว่งเป็นคนมีคุณธรรม
ครับ
มีเหตุการณ์ไหนที่มันพิสูจได้ชัดเจนไหมครับว่าคุณเหว่งใช้เรื่องของคุณธรรมในการตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง <laughs> ช่วยยกเหตุการณ์ครั้งนั้นหน่อยครับ
เป็นเรื่องของความแฟร์แล้วกันครับเอาแค่เบื้องต้นในการที่ผมเคยรับเด็กๆเข้ามาทำงาน
ได้ครับ อืม ครับ
เอาเด็กจบใหม่เด็กหลายๆคนเขาเข้ามาสมัครงานเขาไม่รู้ว่าเราตั้งที่ 16,000 เขาเสนอ 12,000 ผมก็บอกเขาว่าพอดีเรารับที่ 16,000 เดี๋ยวผมจะเพิ่มให้น้องนั่นคือบริษัทเก่าของผมที่ผมยังไม่มารับตำแหน่ง
ครับ
CEO นะครับ
ดีครับเป็นคนมีคุณธรรมดีครับยังมีตำแหน่งงานว่างอยู่ไหมครับบริษัทนั้นผมจะไปสมัครครับ
ก็พร้อมสำหรับคุณบีนะครับคุณบีจะมาเหนือผมเลยหรือเปล่าครับ
ครับผมอาจจะชาร์จเงินเดือนเยอะ ก็น่าจะเหนือครับถ้าไปแบบนั้นนะครับ
แต่ตอนนี้ผมยังเหนือกว่า
โอเคได้ครับ
ผมพูดยากเลยผมขอเปลี่ยนคำตอบก่อนหน้านี้ได้ไหมครับ
งั้นคุณจะเลือกอะไรครับจาก5ข้อนี้ครับ
ผมได้บอกความเป็นผู้นำป่ะครับ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีในเรื่องนี้เลยครับ
ผมเอาเรื่องภาษาออกแล้วเติม
<laughs>
ยากอะพี่
ครับ ถ้าคุณบอกว่าเนี่ยคือจุดแข็งของคุณคุณต้องตอบผมได้สิไม่งั้นผมจะรู้ได้ไงว่าคุณมีความคิดสร้างสรรค์ยังไง
ความคิดสร้างสรรค์นะครับ
ถ้าเป็นเรื่องงานต่องานมันจะไม่ใช่จะเป็นเรื่องที่ว่างานมันในช่วงนั้นมันเยอะอะไรประมาณนี้ครับทำให้แบบว่า
อ่าช่วงนั้นงานเยอะสถานการณ์ตอนนั้นงานเยอะ
เหมือน ไม่ได้พักใช่คือผมเป็นคนทำงานช้า <laughs> แล้ว
ทำงานช้า
ก็ต้องอยู่กลางคืนอะไรเงี้ยมีอยู่ช่วงหนึ่งก็อยู่ทุกวันเลยประมาณเนี้ย
อยู่กลางคืน
ผมขอเปลี่ยนได้ไหมครับ
เป็นเรื่องอะไรดีครับ
ผมขอเปลี่ยนเป็นความตรงต่อเวลาครับ
ตรงต่อเวลาครับ
ผมเคยทำโปรเจกต์9ศาสตราครับพี่บีครับ
ครับ ครับ
และโปรเจกต์นี้มี deadline ที่โหดเหี้ยมมากครับ
อืม
และเราอยู่ใน process ท้ายครับเราต้องอยู่ใน deadline ให้ได้ต่อให้ข้างหน้าอาจจะช้าอาจจะอะไรก็ตามเราต้องพยายามอยู่ใน deadline ให้ได้นะครับโดยที่ผมก็พยายามจะนำทีมให้งานสำเร็จลุล่วงได้ทันเวลาในคุณภาพที่ดีครับ
ครับ ใน5ข้อที่บอกพี่มาเมื่อกี้นี้ข้อไหนที่คิดว่าอ่อนที่สุด
น่าจะเป็นความคิดสร้างสรรค์ของผมปกติตอนผมทำงานพวกนี้ผมจะคิดไม่ค่อยออกเลยว่าจะตัดงานยังไงถ้าเจองานใหม่ๆผมก็จะยิ่งจะใช้เวลากับมันมาก เป็นพิเศษเลย
น่าจะเป็นเรื่องของพัฒนาให้ไปสู่ความยั่งยืนแล้วกันในบริษัทของเราที่เรากำลังพูดถึงเทพลีลา
ครับ
ยังใช้ตัวบุคคล
ครับ
หมายถึงตัวเราตัวคนที่อยู่หน้ากล้องเยอะเกินไปทำให้บางทีเราป่วยไม่ได้
ครับ
มันไม่ยั่งยืนในแง่นั้น
ออนสุดน่าจะเป็นเรื่องของการนำเสนอครับ
มีเหตุการณ์ไหนครับที่บอกคุณว่าการนำเสนอคุณแย่
เพราะว่าด้วยความเป็น introvert ของผมครับเวลาเจอคนเยอะๆเราจะไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่ครับ
ครับ แล้ววิธีการแก้ปัญหาเพื่อให้มันเกิดความยั่งยืนขึ้นคุณเหว่งมีแผนยังไงบ้างครับ
ก็เพิ่มตัวละครครับ
ผมก็คือหนึ่งในนั้นหรือเปล่าครับ
ถ้าเป็นเช่นนั้นได้ก็ดีนะ
ขอบคุณครับ
เพิ่มตัวละครแล้วก็เพิ่มคนที่อยู่ในคลิปจริงๆเอาคอนเทนต์หัวข้อของคลิปเป็นตัวนำนะครับเป็นตัวนำมันประเด็นที่เราจะมีคนมาต้องมาตามเราเยอะๆหรือมาดูแต่เรา
ครับ ครับ ครับ
ไม่ได้พูดว่าจะดูแต่เรานะหมายถึงทีมที่อยู่เป็นประจำเนี่ย
ครับ
สามารถ balance หรือลดแรงตรงนี้ลงไปได้ก็จะถูกยั่งยืนมากขึ้นใครก็ได้ที่เล่นตรงนี้ได้ผมคิดว่าโอเค
โอเคดีมากครับเยี่ยมมากครับแก้ไขยังไงจะทำให้ความคิดสร้างสรรค์ของโต้ดีขึ้นมา
ก็ต้องดูงานคนอื่นครับดูงานอื่นๆอะไรเงี้ยแล้วก็เอามา
ได้ยังไง
adapt ใช้
ดูนานไหม
ก็ดูครับถ้าไม่ดูก็คงทำไม่ได้
แก้ปัญหาคือฝึกครับ
ฝึก
ด้วยลุคนี้ก็คือถูก train มาระดับหนึ่งแล้วครับ
ถูกเทรนมาแล้ว
ใช่เพราะตอนแรกจะออกเงียบๆหน่อยครับ
ถือว่าสบายตัวแล้ว
เรียกว่าสบายตัวไม่ได้ครับเพราะมันอยู่กับตัวเรา
ครับ ครับ
เราก็จะรู้สึกว่ามันไม่สบายตัวอยู่ดีแต่ว่าเราก็จะผ่านไปได้ด้วยความที่แบบเรารู้วิธีพูดที่ดีขึ้นเรารู้วิธีนำเสนอ
ครับ
จากการฝึกฝนอะไรเงี้ยครับ
ฝึกฝนได้นะอ่ะโอเค
ครับ
ตั้งแต่ทำงานมาครับมีสถานการณ์ไหนที่เราเจอลูกค้าที่เรารู้สึกว่าดีลด้วยยากที่สุดเลยแล้วมีวิธีการจัดการกับปัญหาที่ยากที่สุดตอนนั้นน่ะยังไง
Cancel
cancel เลย
ครับ
ก่อนจะ cancel มีสถานการณ์อะไรที่พอจะเล่าได้พอเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นไหมครับ
โอเค
อธิบายได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวลูกค้าเขาดูอยู่นะเนี่ย
ยกตัวอย่างก็ได้ครับยกตัวอย่าง
เป็นของช่อง Let's Girl ครับเป็นคลิปแรก คลิปแรก คอนเทนต์มันจะเกี่ยวกับการคอสเพย์
อ่าอ่าอ่า
ตอนนั้นก็คือมันจะเป็นคลิปแรกของช่องเลยแล้วผมก็ยังไม่รู้แนวมันว่าจะทำยังไงเลยไม่รู้เลยครับ
อ่า อ่า blank เลย
แบงค์เลย
ด้วยความที่เราทำเพจทำช่องใช่ไหมครับเราต่างกับ production ตรงที่ว่าถ้าเป็น production เราอาจจะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ตามเขาหมดแต่ว่าคนดูเราตามเราเพราะว่าเขาเห็นเราในรูปแบบนี้เพราะฉะนั้นเราจะทำลายมันไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องหาตรงกลางระหว่างเรากับลูกค้า
อย่างแรกเลยจะส่งม้าศึกไปรบก่อน
ครับ
นะครับม้าศึกก็จะเป็น AE ต่างๆไปอธิบายไปว่าสิ่งที่คุณตกลงกับเรานั้นคุณอาจจะไม่เข้าใจคนที่ดูคอนเทนต์หรือเพจของเรา
ครับ ครับ นอยบ่อยไหม
โหผมนอยตัวเองบ่อยมากนอยว่าไม่เก่งไม่เก่งอะไรเงี้ย
เออแล้วแก้ปัญหาไงเวลาที่เรานอยแบบเนี้ย
ก็ นอยอยู่ปุ๊บโอ้โหนี่น้ำตาจะไหล
เออ
นอยอยู่ปุ๊บมันจะเซ็งตัวเองอยู่สักพักหนึ่งครับแล้วมันก็จะแบบสูดหายใจ คนอื่นทำได้กูก็ทำได้วะแล้วก็ทำต่ออะไรประมาณนี้ครับ
อืม
ถ้า AE เราพ่ายแพ้กลับมาผมจะส่งแม่ทัพไปรบต่อ
ครับ ครับ
เติ๊ด
ไปฟาดต่อใช่ไหมครับ
ไปฟาดฟันต่อว่าเอ้ยเราคุยคอนเซปต์แบบนี้
บางครั้งมันก็ถึงจุดที่หาตรงกลางไม่ได้เลยพอลูกค้าต้องการสิ่งที่เราทำไม่ได้จริงๆแต่เขายืนยันว่าจะเอาผมครับ
ครับ อืม แก้ปัญหายังไงครับ
ก็ไม่รับงานครับ
ไม่รับงานนั้นถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เงินไม่ใช่ประเด็นสำคัญที่สุดครับถ้าเรื่องถึงผม Cancel ครับ
แล้วมีวิธีการในการที่จะ manage ลูกค้ากลุ่มเนี้ยที่เรา cancel ไปแล้วเนี่ยครับยังไงต่อไหมหรือไม่เป็นไร
อาจจะพยายามบอกว่าจ้างคนอื่นดีกว่าเพราะว่าคนอื่นอาจจะตรงกว่าตรงกับที่เขาต้องการมากกว่าขอให้เราอยู่ในพื้นที่เล็กๆของเราเถอะ
ครับ รู้สึกดีจังเลยครับรู้สึกว่าเป็นการไม่เอาเปรียบสังคมดีครับผมประทับใจคุณมากเลยครับแต่ผมยัง
ใช่ ขออนุญาตจับมือนิดนึงได้ไหม
ไม่ได้ครับอย่าแตะต้องตัวผมครับ
โชคดีนะครับว่าผมเรียนเต้นมา โชคดีนะครับ
เอาไว้เป็นผมเป็นคนเสนอในการที่จับมือคุณเองหลังจากนี้ดีกว่านะครับว่าเราจะรับคุณเข้าทำงาน
คุณบีไม่ธรรมดานะครับ
หรือไม่นะครับ แน่นอนครับถ้าผมธรรมดาผมคงไม่มาอยู่ฟาดฟันกับคุณตรงนี้ได้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนสนิทของคุณคนหนึ่งนะครับในที่ทำงานนะครับเพื่อนสนิทเลยนะขโมยเงินเราไป
ครับ ครับ
1,000 บาทพี่เหว่งเองนะครับเดินไปถามพี่เติ๊ดพี่เติ๊ดไม่ยอมรับเราจะมีวิธีการบริหารจัดการตัวเราเองยังไงและจัดการเขายังไง
ก็คือแบบเรารู้แล้วแหละว่าคนนี้ขโมยแต่มันไม่ยอมรับ
แต่เขาไม่ยอมรับ ใช่
โดยปกติเนี่ยถ้าคนที่เราเป็น partner กันแล้วเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้มาก่อนแล้วเกิดขึ้นจะต้องมีปัญหาแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรสักอย่างเราก็จะถามเขาก่อนว่าเฮ้ยเติ๊ดช่วงนี้มึงมีปัญหาอะไรเปล่าวะมึงบอกกูได้นะคือสืบถึงปัญหาก่อน
ครับ
นะครับ
งั้นผมอย่างแรกผมก็จะถามมันก่อนเอาเงินกูไปหรือเปล่าถ้ามันยังตอบว่าไม่เอาไป
ไม่เอา ไม่ใช่กู
ผมก็จะบอกว่าโอเคไม่เอาก็ไม่เอาแล้วผมก็จะไม่ทำตัวสนิทสนมกับมันเหมือนตอนแรกอะ
เหมือนเดิม
ก็คงเดินไปถามมันนะเฮ้ยทำไมมึงเอาไปวะเพราะอะไรวะ
ถามว่า เฮ้ยคุณไม่ได้เอาไป
ทำไมถึงเอาไปอ่ะ
คุณไม่ได้เอาไป
ผมก็จะเอากล้องวงจรปิดเขาดูเฮ้ยทำไมมึงเอาไปวะ
เฮ้ยตัดต่อเปล่า
ขอก็ได้ความจริง1,000ขอก็ได้นะไม่ได้ว่าอะไร
มันตัดต่อไม่ใช่
ตัดต่อครับผมก็ทิ้งไปพี่1,000
ถ้ายังไม่คายความลับยังคงเอา1,000ของผมไปผมอาจจะต้องวางเหยื่อล่อวางสัก 2,000 วางไว้ที่โต๊ะผม
ครับ
อาจจะเอียงมาทางโต๊ะไอ้เติ๊ดหน่อยนึง
ครับ
จะติดกาวไว้
ครับ
ถ้ากาวนั้นแหกขึ้นมา
ครับ
ผมอาจจะซุกอยู่ใต้โต๊ะ
แล้วก็โผล่พรวดขึ้นมาใช่ไหมครับ
โผล่มาเติ๊ดพี่เห็นนะถ้าเติ๊ดแก้ตัวอีกผมจะบอกว่าผมแฮฟกล้องแล้วก็ขอเขาคืนพร้อมดอกเบี้ย
ดอกเบี้ยด้วยนะครับ ดีครับเขาจะได้เป็นบทเรียนของเขาใช่ไหมครับ
ก็จริงๆคงบอกเขาตรงๆถ้าเอาแฟกต์เลยก็คือบอกเขาตรงๆว่าเฮ้ยมีอะไรเปล่าวะ
แล้วความสัมพันธ์ของเรากับเพื่อนยังไงต่อครับ
ถ้าเกิดว่าแค่1,000
ครับ
คงคุยกันได้ครับเพียงแต่ว่ามันก็อาจจะมีติดเพราะว่าประเด็นไม่ใช่เงินประเด็นมันคือการขโมยมากกว่าเราก็อาจจะมีบางอย่างที่เราไม่ไว้ใจมีกำแพง
ครับ ความเป็นเพื่อนสนิทจะหายไป
ความเป็นเพื่อนสนิทจะหายไปไหมถ้ามันไม่ยอมรับมีหลักฐานไม่ยอมรับลดระดับครับ
ลดระดับ
คงไม่ถึงขนาดแบบสนิทแต่เราก็คงรู้สึกแย่มากๆกับสิ่งที่เขาทำครับ
โอเคคำถามทั้งหมดที่มีเท่านี้โต้มีคำถามอะไรจะถามพี่ไหมครับ
จริงๆมันต้องมีนะเพื่อที่จะให้ HR เขาดู
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เริ่มงานกี่โมงครับ
เราจะเริ่มกันประมาณ6 โมงครับจนถึง6 โมงครึ่งผมให้คุณทำงานแค่ครึ่งชั่วโมงใช่ครับ
โอ้โห รับผมด้วยครับ
คำถามของคุณบีไม่ใช่คำถามที่ง่ายนะครับต้องเป็นระดับ
ครับ
CEO เท่านั้นที่จะตอบได้
ครับ
ถ้าผมตอบได้ดี
ครับ
รบกวนพิจารณาตำแหน่งนี้กับผมด้วย
ครับผมยินดีต้อนรับครับ
ขอบคุณครับ
ตำแหน่งอะไรนะครับ
CEO ครับ
CEO ครับยินดีต้อนรับมาเป็น CEO ของผมครับแล้วผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ต่อจากนี้จะใช้ผมทำอะไรบ้างครับ
คุณบี
ครับ
ลองเอาเงินไปวางล่อไอ้เติ๊ดหน่อยได้ไหม
<laughs> ได้ครับสัก 5,000 ดีไหมครับ 2,000 น่าจะไม่พอครับสำหรับเติ๊ดครับ
ผมว่า 1,500 มันก็หยิบแล้วมั้งครับ
อ๋อ 1,500ก็เริ่มหยิบแล้วใช่ไหมครับ
1,500ก็หยิบแล้ว
อ่ะสรุปว่าพี่วีรับน้องเติ๊ดไหมครับ
ผมคงรับคุณเติ๊ดนะครับเข้ามาทำงานแล้วขอประเมินพฤติกรรมอีก6 เดือนสิ่งที่ต้องดูคุณเติ๊ดคืออะไรรู้ไหมครับ
โอ้ ครับ
คำถามไอ้หลังๆอ่ะที่บอกว่าแก้ปัญหายังไงสถานการณ์ที่เจอมาทำยังไงคุณเติ๊ดตอบได้ดีมากนะครับแต่สิ่งที่ผมมองว่าเติ๊ดเองเป็นปัญหาอันหนึ่งคือเติ๊ดขาด
ครับ
self awareness คือการไม่รู้จักตัวเอง
โอ
คุณเติ๊ดตอบผมไม่ได้ว่าจุด้แข็งคุณเติ๊ดคืออะไรบ้างนะครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาในหลาย ๆ เรื่องจนกระทั่ง
ครับ
ตัวคุณเองไม่รู้จักตัวคุณเองผมในฐานะของคนที่คุณจะมาทำงานด้วย
จะไปรู้จักได้ยังไง
จะไปรู้จักได้ยังไงเพราะปัญหาที่ผมจะเจอก็คือผมอาจจะไม่สามารถ
ครับ
put the right man to the right job เอาคุณเติ๊ดไปอยู่ทุกที่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับทุกคนที่มาหางานตอนนี้นะ
ทุกคนฟังไว้นะครับ
รู้จักตัวเองให้ดีนะครับหาให้เจอว่าอะไรคือสิ่งที่มันเป็นจุดแข็งของตัวคุณเองนะ
ครับทุกคนลองฟังนะครับผม acting ให้แบบ
ใช่ acting แหละเนาะ
ใช่เพื่อจะได้ความรู้ถ้าเกิดว่าตอบดีทุกอย่างจะได้พูดอะไรไหมล่ะ
ถูกต้องไงตกลงสมัครตำแหน่งอะไรนะครับ
ตำแหน่งอะไรนะ
<laughs> สุดท้ายคุณได้ตำแหน่งอะไรครับเนี่ยถ้าเป็นโต้คิดว่าโต้ผ่านไหม
คิดว่าไม่น่าผ่าน
ทำไมอ่ะ
คือผมอะไม่ถนัดในการพูดสัมภาษณ์อะไรอย่างนี้เท่าไหร่แล้วผมก็เลยไม่มั่นใจในตัวเองว่าที่เราพูดไปเขาจะโอเคกับคำพูดของเราหรือเปล่าก็เลยคิดว่าไม่น่าผ่าน
ผ่านครับ
ขอบคุณครับ จริงเหรอครับเพราะอะไรล่ะครับ
<laughs> ที่ให้ผ่านนะครับอันที่หนึ่งเลยโต้ค่อนข้างรู้จักตัวเองดี
อ๋อครับผม
นะครับมี self awareness ที่ดีรู้ว่าจุดอ่อนจุดแข็งของตัวเองคืออะไรแล้วมีวิธีการในการที่จะบริหารเรื่องพวกนั้นนะครับจุดแข็งทำยังไงให้มันดีขึ้นกว่าเดิมจุดอ่อนทำยังไงขึ้นมาให้ปิดจุดอ่อนตัวนั้นให้ได้นะครับเรื่องที่2นะครับ problem solving นะครับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับต้องทำแบบนี้คิดหาวิธีการแบบนี้แล้วก็ไม่ได้จมอยู่กับตัวเองก็มาทำงานกับพี่นะไม่ต้องทำครับ
ไม่ต้องมีโปรเลยใช่ไหมครับ
ไม่ต้องโปรครับวันนี้เข้ามาได้เลย
เชียร์กูยังติดโปรเลย
สิ่งที่ผมรับพี่เหว่งนะก็คือ 5 ข้อที่พี่เหว่งบอกผมมาคือแค่บอกมา 5 ข้อผมก็รับละตำแหน่ง CEO ต้องมาทำหน้าที่เป็น future ขององค์กร
อืมอืมครับ
ให้ได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้ว่าไอ้5ข้อนี้แหละคือสิ่งที่จะทำให้เกิด future ขององค์กรได้คุณรู้ตัวแล้วที่เหลือการที่คุณแน่ใจและมั่นใจในการที่จะมายื่นสมัครตำแหน่ง CEO ไม่ว่าจะบริษัทไหนก็ตามผมเชื่อว่าทุกคนมีของมาตั้งแต่ต้นแล้วของที่เอามานำเสนอก็เป็นของที่อยากได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นผมตัดสินใจรับตั้งแต่ 5 ข้อแรกนี้แล้วครับ
ขอบพระคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคน
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ยินดีต้อนรับ CEO ของเรานะครับคุณเทพลีลานะครับ ฝากใครที่สนใจนะครับเรื่องของงาน HR นะครับเรื่องของการใช้ชีวิตในการทำงานนะครับก็ฝากไปติดตามที่เพจ HR The Next Gen ได้นะครับเราก็จะมีหลายๆประเด็นนะครับของการทำงานก็จะมีทั้งข้อคิดนะครับแนวทางในการที่จะเอาไปปรับทั้งอารมณ์ของตัวเองนะครับแล้วก็ปรับในการทำงานส่วนใครที่สนใจเรื่องงาน HR นะครับก็ฝากไปติดตามที่เพจ QGen นะครับขอบคุณครับ
ตามไปกันนะครับ
เทพลีลา เทพลีลา